สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ Podcast ในเวอร์ชั่นของการค้นพบครับ วันนี้เรามาพบกับเรื่องราวที่น่าทึ่งของการค้นพบที่อาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีการแก้ไขปัญหาโลกร้อนไปได้ตลอดกาล เรื่องราวของเรานั้นเริ่มต้นในปี สองพันสิบสาม ที่ Quebec ประเทศแคนาดา ดินแดนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของเมเปิลไซรัปและฤดูหนาวอันหนาวเหน็บครับ ขอแวะตรงนี้นิดนึงครับ Quebec นั้นเป็นประเทศที่เป็นผู้ผลิตเมเปิลไซรัปรายใหญ่ที่สุดของโลกเลยครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักเมเปิลไซรัปนั้น เมเปิลไซรัปเป็นน้ำเชื่อมที่ทำจากน้ำหล่อเลี้ยงของต้นเมเปิลครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์และเป็นที่นิยมของแคนาดา และในส่วนของ Quebec ที่มีฤดูหนาวที่หนาวเย็นมาก โดยในช่วงฤดูหนาวซึ่งจะอยู่ระหว่างเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ อุณหภูมิของที่นั่นจะลดลงต่ำมาก อาจจะถึง ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งไอความหนาวเย็นนี้ก็ไปทำให้เกิดประเพณีและเทศกาลที่น่าสนใจ เช่น Winter Carnival ในเมือง Quebec ประเทศแคนาดาครับ ทีนี้กลับเข้ามาสู่เรื่องของเราใหม่ครับ ในวันหนึ่งที่เริ่มต้นในปี สองพันสิบสาม ที่ Quebec ประเทศแคนาดานี้ครับ ขณะที่ศาสตราจารย์ Ning Zeng จากมหาวิทยาลัยแมรีแลนด์และทีมนักวิจัยกำลังทำการขุดหลุมเพื่อทดลองฝังไม้ ยี่สิบห้า ตัน พวกเขานั้นหวังว่าจะพิสูจน์ได้ว่าการฝังไม้นั้นสามารถจะเก็บกักคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ ขณะที่พวกเขากำลังขุดดิน ทันใดนั้นรถขุดก็ไปดึงท่อนไม้ขนาดใหญ่ออกมาจากใต้ดิน อารมณ์เหมือนกับการค้นพบสมบัติที่ถูกฝังอยู่นั่นแหละครับ นักนิเวศวิทยาจาก McGill University ที่อยู่ในทีมทันทีที่เห็นก็บอกว่านี่คือไม้ซีดาแดงตะวันออก ศาสตราจารย์เซงเล่าว่าผมจำได้ว่ายืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็คิดว่าว้าวนี่คือหลักฐานที่เราต้องการ เขารู้สึกเหมือนกับว่าธรรมชาติกำลังเปิดเผยความลับให้กับพวกเขา ซึ่งการค้นพบท่อนไม้โบราณนี้แม้ว่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม แต่ว่าหลังจากนั้นการศึกษาวิจัยและวิเคราะห์ข้อมูลนั้นใช้เวลานานหลายปีก่อนที่จะมีการตีพิมพ์ผลการวิจัยอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองครับ ท่อนไม้นี้ไม่ใช่ท่อนไม้ธรรมดา จากการตรวจสอบอายุด้วยคาร์บอนนั้นเผยว่ามันมีอายุถึง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ปี สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ปีนั้นหมายความว่าต้นไม้นี้นั้นเติบโตขึ้นในช่วงเวลาที่อียิปต์โบราณกำลังรุ่งเรืองเลยทีเดียวครับ แต่ว่าคนละพื้นที่กันนะครับ และมนุษย์ก็ยังไม่รู้จักการใช้เหล็กในช่วงนั้นถูกไหมครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือสภาพของมันนั้นท่อนไม้นี้ยังคงสภาพสมบูรณ์แทบจะเหมือนกับตอนที่มันถูกฝังลงไปเมื่อหลายพันปีก่อนเลยทีเดียวครับ ศาสตราจารย์เซงเล่าว่าไม้นั้นยังคงแข็งแรงดีและคุณอาจจะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะ ทำไมศาสตราจารย์เซงถึงพูดแบบนั้นครับ เขาบอกว่าท่อนไม้นี้เก็บรักษาสภาพได้ดี คำตอบนั้นอยู่ที่ดินเหนียวที่ห่อหุ้มมันไว้ครับ ดินเหนียวในพื้นที่นี้นั้นมีคุณสมบัติพิเศษคือมันมีความซึมผ่านต่ำมาก ซึ่งการซึมผ่านต่ำมากนั้นหมายความว่ามันสามารถป้องกันออกซิเจน เชื้อราและแมลงไม่ให้เข้าถึงเนื้อไม้ได้ เหมือนกับว่าธรรมชาติกำลังสร้างตู้เซฟขนาดยักษ์เพื่อเก็บรักษาท่อนไม้นี้เอาไว้ได้ครับ ซึ่งตู้เซฟในที่นี้ก็คือดินเหนียวที่ห่อหุ้มมันไว้นั่นเองครับ การวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าท่อนไม้นี้สูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ไปน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามันยังคงเก็บกักคาร์บอนไว้ได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเดิม ซึ่งเป็นประสิทธิภาพที่น่าทึ่งมากครับ ลองนึกภาพว่าถ้าคุณเก็บอาหารไว้ในตู้เย็นแล้วกลับมาเปิดดูอีกทีตอนที่หลานของคุณโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วอาหารนั้นยังคงสดใหม่กินได้อยู่ นี่แหละครับ ท่อนไม้นี้ก็คงอารมณ์ประมาณนั้น ซึ่งการค้นพบนี้ครับนำไปสู่แนวคิดที่เรียกกันว่า Wood Vaulting หรือว่าการเก็บไม้ในห้องใต้ดิน ซึ่งเป็นวิธีการใหม่ในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้ แนวคิดนี้ค่อนข้างจะเรียบง่ายครับถ้าเราจะนำไม้ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เช่นต้นไม้ที่ถูกทำลายจากโรคหรือว่าไฟป่า เฟอร์นิเจอร์เก่า หรือวัสดุก่อสร้างที่เหลือใช้ มาฝังลงในดินที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เพื่อหยุดยั้งการย่อยสลาย และป้องกันไม่ให้คาร์บอนไดออกไซด์ถูกปล่อยกลับไปสู่ชั้นบรรยากาศ แค่นั้นเลยจริงๆครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะกำลังคิดเหมือนผมครับว่า แค่ขุดหลุมแล้วฝังไม้ลงไป มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าครับแต่ศาสตราจารย์เซงนั้นบอกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดครับ เขากล่าวว่าลองคิดดูครับว่ามีโลงศพไม้กี่ใบที่จะถูกฝังลงในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ แล้วมีกี่ใบที่ยังคงสภาพดีอยู่ สำหรับระยะเวลาเป็นร้อยหรือพันปี พวกเขาต้องการสภาวะที่เหมาะสมจริงๆ นี่คือจุดที่การค้นพบท่อนไม้โบราณนั้นมีความสำคัญ เพราะมันไม่เพียงแต่พิสูจน์ว่าการเก็บรักษาไม้ใต้ดินเป็นเวลานานเป็นไปได้แต่ว่ายังให้บทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเก็บรักษาพวกมันด้วยครับ แต่ว่า Wood Vaulting นั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการฝังไม้เท่านั้นครับ มันเป็นวิธีการที่มีศักยภาพในการช่วยแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างมีนัยสำคัญ ต้นไม้โดยธรรมชาติแล้วจะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ตลอดช่วงชีวิตของมันและนี่คือเหตุผลที่การปลูกต้นไม้เป็นวิธีที่นิยมในการบรรเทาในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่เมื่อต้นไม้ตายและย่อยสลาย ก๊าซเรือนกระจกที่ถูกเก็บไว้ก็จะถูกปล่อยกลับสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ Wood Vaulting แก้ปัญหานี้โดยการเก็บรักษาไม้ไว้ในสภาพที่ไม่เน่าเปื่อยทำให้คาร์บอนยังคงถูกเก็บกักอยู่ในเนื้อไม้ต่อไป ก็เหมือนกับการแช่แข็งคาร์บอนเอาไว้ใต้ดินนั่นเองครับ แต่วิธีการนี้จะมีประสิทธิภาพแค่ไหน จากการประมาณการของนักวิจัยนั้นเขาบอกว่าเราสามารถนำ Wood Vaulting มาใช้ในระดับโลกได้ มันอาจจะช่วยกักเก็บคาร์บอนได้ถึง สิบ กิกะตันต่อปี ซึ่งต้องบอกว่า สิบ กิกะตันต่อปีนั้นเทียบเท่ากับการที่เราเอารถยนต์ออกจากถนนทั่วโลกเป็นเวลาเกือบ สาม ปีเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ Wood Vaulting ยังมีข้อได้เปรียบทางเศรษฐกิจด้วย การประเมินเบื้องต้นนั้นแสดงให้เห็นว่าวิธีการนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพียง สามสิบ ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อตันของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกกักเก็บ ซึ่งหลายคนถ้าติดตามช่องของเราก็จะเคยเห็นนะครับว่าอับดุลเคยเอามานำเสนอกันในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีการดักจับคาร์บอนโดยตรงจากอากาศ ซึ่งต้องบอกว่าอันนั้นนะมีค่าใช้จ่ายสูงถึง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย ดอลลาร์ต่อตันเลยทีเดียวครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้นไปครับ เรายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องพิจารณาร่วมด้วยครับ ประการแรกเราต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการฝังไม้ แม้ว่าดินเหนียวจะพบได้ทั่วไป แต่ว่าไม่ใช่ดินเหนียวทุกๆที่จะมีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับการเก็บรักษาไม้แบบในระยะยาวได้ครับ ประการที่สองนั้นก็ต้องพิจารณาผลกระทบต่อระบบนิเวศ เพราะการนำไม้จำนวนมากออกจากป่าอาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าได้ เราไม่ต้องการแก้ปัญหาหนึ่งแล้วก็ไปสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ประการที่สามก็คือเราต้องพิจารณาการใช้ประโยชน์จากไม้ในรูปแบบอื่นๆด้วย เช่นการใช้เป็นวัสดุก่อสร้างหรือเชื้อเพลิงชีวมวล ซึ่งอาจจะมีประโยชน์มากกว่าการฝังมันลงดินครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีข้อควรพิจารณาเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ยังมองว่า Wood Vaulting นั้นเป็นวิธีการที่มีศักยภาพสูงในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั่นเองครับ ดาเนียล ซานเชส นักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ ซึ่งต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการศึกษานี้นะครับ แต่ว่าเขาเห็นข่าวนี้แล้วก็ให้ความเห็นว่านักวิทยาศาสตร์และผู้ประกอบการได้พิจารณาการฝังไม้เป็นทางออกสำหรับปัญหาสภาพภูมิอากาศมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ว่างานวิจัยใหม่นี้นั้นแสดงให้เห็นว่ามันเป็นไปได้จริง วิธีการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศที่มีความคงทนสูงและต้นทุนต่ำอย่างนี้ มีศักยภาพมหาศาลในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แต่การค้นพบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะเริ่มฝังท่อนไม้ทุกท่อนที่เราเห็นทันที ศาสตราจารย์เซงเน้นย้ำว่าการฝังไม้ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบ และไม่ควรใช้แทนที่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่ควรใช้เป็นส่วนเสริมในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั่นเอง เหมือนกับที่เรานั้นอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาสุขภาพด้วยการรับประทานแต่วิตามินอย่างเดียว แต่ว่าก็ต้องออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วย การแก้ไขปัญหาโลกร้อนก็เช่นกันครับ ต้องมีการใช้หลายวิธีเข้าร่วมช่วยกัน นอกจากนี้ก็ยังมีคำถามเกี่ยวกับการนำ Wood Vaulting ไปใช้ในระดับใหญ่ๆ เราจะหาพื้นที่ที่เหมาะสมได้มากแค่ไหน และเราจะจัดการกับปริมาณไม้มหาศาลที่หายไปได้อย่างไร และจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างนั่นเองครับ เพื่อตอบปัญหาเหล่านี้ทีมวิจัยของศาสตราจารย์เซงกำลังทำการทดลองฝังไม้ในสถานที่ต่างๆทั่วโลก พวกเขาหวังว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการที่ดีที่สุดในการฝังไม้ และผลกระทบระยะยาวของวิธีการนี้ แต่ในขณะที่การวิจัยยังดำเนินต่อไป ท่อนไม้โบราณที่ถูกค้นพบในแคนาดาก็ยังคงเป็นหลักฐานที่น่าทึ่งของศักยภาพของ Wood Vaulting ศาสตราจารย์เซงกล่าวว่ามันเป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นมาก ความเร่งด่วนของปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้กลายเป็นประเด็นสำคัญ ดังนั้นจึงยิ่งมีแรงจูงใจมากขึ้นในการวิเคราะห์สิ่งนี้ และ Wood Vaulting นั้นไม่ใช่เพียงเรื่องของการฝังไม้เท่านั้น แต่ว่าเป็นแนวคิดที่ท้าทายวิธีคิดของเราเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบางครั้งวิธีการที่เรียบง่ายที่สุดนั้นอาจจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็ได้ครับ เหมือนกับที่ไอน์สไตน์นั้นเคยกล่าวเอาไว้ใช่ไหมครับว่าถ้าคุณไม่สามารถอธิบายอะไรบางอย่างให้เด็กหกขวบเข้าใจได้ แสดงว่าคุณเองก็ไม่เข้าใจมันดีพอ บางทีวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนั้นอาจจะเป็นวิธีที่เข้าใจง่ายๆที่สุดก็ได้ครับ ในขณะที่เรานั้นกำลังเผชิญกับความท้าทายด้านสภาพภูมิอากาศ การค้นพบแบบนี้ทำให้เรามีความหวังครับว่าเรายังมีโอกาสที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ แต่ว่ามันก็เตือนใจเราด้วยครับว่าต้องคิดนอกกรอบ และก็เปิดใจรับแนวคิดใหม่ๆด้วยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของท่อนไม้โบราณและ Wood Vaulting ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ เป็นเรื่องราวที่เตือนใจเราทุกคนครับว่าบางครั้งคำตอบอาจจะอยู่ใกล้กับตัวเรามากกว่าที่คิด และธรรมชาตินั้นอาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่เรานั้นก็อาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็เป็นได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้เราทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการปกป้องโลกของเรา ไม่ว่าจะด้วยวิธีเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน หรือว่าสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรมใหม่ๆ เพราะทุกการกระทำของเรานั้นล้วนมีความสำคัญต่ออนาคตของโลกใบนี้นั่นเองครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ